ที่ดินติดชายทะเลชะอำโอกาสการลงทุนที่ไม่ควรพลาด ซึ่งขนาดที่ดินนะครับมีขนาดถึง 5 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับติดชายหาดชะอำโกลเด้นวิลล่าชะอำนะครับตึกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาคาร 3 ชั้นนะครับด้านตรงกลางเป็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็นวิลล่าแบบหลังเดี่ยวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบทาวน์เฮาส์แบบ 2 ชั้น ตรงนี้จะเป็นทางที่จะทะลุกับถนนด้านหลังนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นอาคารแบบ 2 ชั้น ดัดแปลงปรับปรุงได้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นตัวนี้จะเป็นแบบบ้านเดี่ยว เป็นวิลล่าเดี่ยว อาคารที่เพิ่งสร้างใหม่เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับติดถนนทั้งสองด้าน ก็จะมีในส่วนของพื้นที่รอบอาคารนะครับเป็นวิลล่าแบบหลังเดี่ยวนะครับมีบริเวณแล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นนะฝั่งด้านนู้นเมื่อกี้ที่เราเจอก็คือจะเป็น 2 ชั้น ถ้าใครนะครับที่อยากจะลงทุนนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับหากคุณกำลังหาการลงทุนที่น่าสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมเจจาก Winner Property ครับ